พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สามบันทึกว่า ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายทุกคน โดยพระคุณซึ่งทรงประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือตัวเกินกว่าที่ตนควรจะคิดนั้น แต่จงคิดให้ถ่อมสุขุมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงประทานแก่ท่าน ข้อคิดจากพระวจนะ คิดอย่างพระเจ้าคิดอย่างคนของพระองค์ หนึ่ง คิดว่าทุกอย่างเป็นได้ มีได้โดยพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าสนับสนุนผ่านสติปัญญา ความสามารถและความขยันของเรา สอง ไม่คิดถือตัวเกินกว่าที่ตนควรคิด สาม คิดด้วยใจถ่อมและอ่อนสุภาพ สี่ คิดให้สมกับขนาดความเชื่อ ห้า คิดให้อยู่ในขอบเขตที่พระเจ้าทรงประทานให้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ